เ,เอ้านัางสบายดีเบิุญสบายดีก่อนอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวสุขุสุขคนเนาะพี่น้องนี่การมาพบกับซองบาสุกและวก็ร้านสายปานเนาะเดี๋ยวจักหน่อยฮะสิไปสอนกลุ่มเนาะพี่น้องเอาก็เอาร้านก่อนเนาะ ว่ากุ้งอันทางบ้านบลาซุกต้องสอนย่ามแรกนะพี่น้องกุ้งที่แม่น้ำเสียโดนเนาะกุ้งย่งามนี้ฮะมันจีมันจีนขึ้นมากแค่ฟังย่ามอ่าย่ามแรกนะี่ย่ามมอสิค้ำเนะาะจักหน่อยฮ <c oughs> ะแต่ว่ายา่าม้ามนำขุ่นย่าม้นำฝนเนี่ยมันจะอยู่อ่ทุกย่ามเนาะจะอยู่ตามหัวหย่าพี่น้อง <c oughs> เอา้า มันหนาสายป่านดื้อนะนี่เพป็คนชิมนี่มาให้ระบ,บาาเพป็นเอาปลาสิาบบาจับใบยังสีด,ด้อยเถอะตายไป,ไปนิดน้อยมากเราบอมันซื้อกล่องใหายถ่ายนิดน,น้อยมากตังก้งแต่มันทำบอลก็นเนะ่าสนไปถ่ายคลิปเพื่อนไอวินแตวเ้าก็สิไปเนาะตอนสุปปนนสิไปสอนจับปลาปี๋ ไปเตรียมบริลล์โล่งคลิปสองสามมือหน่อยเมื่อเป็นกระด้างสว่างเลยสิไปถ่ายคลิปกะวัดสิไปถ่ายคลิปอันนั้นกระบอฮอดจักเต๋อโลไอ้อกอยนะพี่น้องเลยว่าสิถ่ายคลิปไปเอาโลไอ้อกอยแต่ว่าขนส่งกะคลองขางอยู่ในซ่างกนจักเหม็นเอียงฮอดจ้าเต๋อ เดีนเอาข้ำบกโอนน้ำบกโอนมุงหมาก็ดูมุงหมากกอนั่นเดีอยวดูเดินบานทให้เราทกันกันหน่อยสิไปครับปีน้องพีน้องอืออนอนนี้ก็ข้ำเดี๋ยน้นองพี่น้องเขากันกําลังจีไปเนาะไปครับปีน้องจะน้อยเนาะน้อยจะเกาะ ใบาดีเด้อพี่น้องไปสอนพวกกันพี่เนี่ยสอนดองเนี่ยแม่ส่องเนี่ยสบอพี่รู้ส่องเนี่ยไปสอนพวกเอีเท่าไหร่หัวทันเป็นไยังยังพาบ่าไปเนาะพี่เนาะถ้าจะไปสอนอยู่พูนอยู่ทาทาหลวงเนาะก็จะบปเห็นดอกแฟนซีแบบพูดน้ำเน่าเพราะว่ายามก็ขึ้น่น้องมันคำเฮาสีบอกทางว่าจะไปทางไหนทางไหนกัน เอนาจะบกขอใจเนาะเพราะว่าไม่ทำเลยทำไมยังคำบ้านเสี่ยงทางเอสี่จะจามเอลนเมนครัวเนาะทางตรงครัวโอ้แงจิงนแจ้งเนาะในกะ อันไดกบก็ไม่ได้เด้อเราเสียดอะไนี่เนาะเจ็บปวดเสือทานบางอย่างนีเสียดหากินหาหนูหากบหาตาเดี๋ยนี่เนาะเจ็บเก่งเจ็บเก่งแบบคนอื่นแหนมเห็นหรอนะเราแหนมเห็นสบายตาดีเนาะเออเรือเอาเนี่งมาใส่ซอหัน อันยังบอกดิมิมขาคือก็เห็นลุงเกิดนัไปนนักไปทยหรอเป่ว่าเห็นบ่เพ่อนเนักไปหเล่าเอกไปลบบเือนนะ่าแบบมาทุกนีมีทั้งหมดหาสิบหาหาบหาลังคาเหื่อเองนัพี่น้องบลายบมาสุกนี่นั้องตะกี้มารีวิวตลอดชาวบานเี่ยมันเปลี่ยนไปบัดแต่นะพี่น้องมัน เพื่อนก่อไล่เนาะไล่กับแปลงเพื่อนใหม่เบิดก็คือสองปีก่อนตอนที่มาซูเติมเห็ดยูบุ๊กใหม่ๆเนาะมารีวิวบ้านแบบบ้านมันก็คือแบบว่ายังบันเนาะอยู่นะตอเดี๋ยวนี้ก็ยังบันเนาะเก่าแต่ว่ามันถีบอดั้งเดิมนะยังกินแล้งท่านไปป้าไปป้าอย่างตอกแข้งครับเิดแง

ก่งที่ว่ามีต oh ้องไปเลยอเป็นอันนี้อันนี้กนนกจิกมาดีเลยเอียงบาทได้ค่ะนาาบาทเอ้ยปห็ออนี่โอ๊นหามฮอนหอเดินนามบุ้บุ่นเดินนามเจียน ตำนเราดนมากตลอดนะพอเดนี้ดวตะกี้ยังวันมัมีเบียนะหอนยามแรง้ากนี่น่ากินประหยัดล้วจะตะกี้เดยนนี้ก็สิประหยัดแล้ัาคไปค่กีนะลื่นที่ร้องไปสอนพี่น้อง่งไปดูะตรด้วยด้อ เ้างักูกิมีแบบีงานเย็นด้วยน้องเลยนี่ฮะคือพ <c oughs> อสื่อโอ่งมาอนะับละบ่สึงเวลาหนึ่งหวัวเนาะตูอฮาสื่อบังจะไดู้มส <c oughs> <c oughs> ื่อตการตามแสนแ0แสนสี่ตามแสนส0แสนหกแเนาะ อามเสมีก็ลงอาบน้ำเสยน้เสมือนาโดลงน้ำสเนาะเส่ยืนส่เนาะลงมาสาัวเนาะก้เย็นแก่หอนได้ดีเลยลงมาสอนเด็กแสบอท่านมาสอนเือก็สอนนี่วะ แค่นี้แ <Darwin> ค right. <S oon normal Oliver> <fly> right ่นาตอนตี้ปืนจะขอคว้างไล้ไหนี่มีขวดมีขเนาะปะเน็ปเราคี่เนาะเราเหมือนกี่เนาะแม่ได้มา ปา้อเอสั้นจังสิโอ้ยมีแต่ท้าพี่นนองอู้กลุ่มกระถึกกลุ่มถึกอยู่เนาะมีแต่เท้าพี่นนออ้เท้าออันนี้พี่ตนะุ้ยแม่สิกระไรแบกจุกนะฮะกระโดดไปไปตัวเดียวปาพี่หนอนมีแต่เท้าแล้<อ>สิจเป็นเะ เห็ดพิการตัวนาจะเห็ดจุกหนาหทายชั้นนะน้องพี่น้องขนาดม,มันเกล็กๆนะครับก็จะมาเอามือกวนทาหน่อยจะให้ <c oughs> กุ้งมันลอยไปสั่งนะเนาะขวดมันน้ำเนี่ยก็ได้ข้ามีทั้งดูดก,กุ้งแต่จะ,จะลอยไปสรางบดบดีเนาะมาถือมาไหนเนาะเยอมันขาดอยู่หัวปลาย ดปาพี่น้องเลยแตงมันแห้งโปนน้องปิดมันตดีอยอืใช่บๆันัแตงโ่อยู่เดอพี่น้องเาสอนแดดมันใหญ่เนาะแดาปายรคือม้วเะมันกโฟัสป่ะถาหมไหมใช้หมอม้ได้เอาหมอมาโอ้ น uh, so okay. ังไปุแม่นออาสวนได้กระอบู่ว่าพ่นอยไ้อขันบานันเนี่ยงอนี่หน่ไเจอยู่เจอยเยเก็บในนาจะสนต่อพี่น้อยซ้กปลาบ่ะป้าหน่ะปลาดุกเป็ดไปกหงับอ๋อปลาดุนตัวนี้ ว่ส right. ีไปตปไป่น <way> ้องสอนต่อกเนาะมาต่อไปกุ้งจะไ้อโตนี่พอนี่ยเ้เอาบเบิดน้องสุกไม่บิเออตใหญนะอือสุกเลยสอนน้ำใม่ต่อไปเนาะพี่น้องไปเช่กันยี่ตอนน่สีเงี้เงี้ยสอนกันพี่น้อง พี่จะซื้ออันนั้ได้เนาะพี่กได้นาที่สองพี่น้องนะที่รูกัน่าสือด้วยวัตถเนี่ยเงี้ยเงี้ยเนี่ยแขวนแขวนจี่นปาพีน้องถือกุ้งห่านมาักป๊ากุ้งคุ้งถือน้อยค้งโอ้เซซเซพี่น้อง อย่ากลุ้มอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบอบบี้จะพาจะพาเอาเท่ามาปนเอาเห็ดสีก่อนบอมันสีถ่วมกงคุดมันสีหาทางออกบุได้่นี่ยไรจุกคือเก่าใหม่ข้อบากไม่ใหม่ข้อบากจุกคือเก่าบอบบี้เห็ดคือเก่าอีกเนาะพี่น้องกุ้งอ่ะถื้อข้อบานใช่ไหมมันไปใช้ถุงมันไปเบื่องกันปลาที่ทุ่พี่น้องบทุ่นจะเท้าเนาะเอาไปละเป็นยังนี่ บไปยูบอสูปไปยูบอบบกลุ่งไปอยู่บ่เนี <b <b ่ยเขาบอสระเอาเนาะมันอยู่เถอะเคยว่าอยู่พี่น้องเอ้ยมันกุ้งถือปลายอยู่แต่ว่ามันสิดคนเขาในเข้าเบิร์ดเดี๋ยวด้วยไปยูบอสบบวิธีเอาที่ว่าขี้เงะหลายๆล่องไปใส่ไปเรือพี่น้องผู้ใดสอนกุ้งเนาะเบิร์บ้ามเอา อาจุกมือจุกท่าหนาโรกเนาะแ้่ก็ย่อทงข้นแ้วก็กวนให้กุ้งมันตื่นนะมันก็บิไปบอนเื่อเงียบเนาะเปื่อนะเดยกลองย่อห้ท่านผู้ชมเบิ้งมาเหมือนน้อยๆป้าพี่กันเนี่ยเอ้ยมันถ <c speeches> ูโผลกัน่ารเละนี่ยมันไหมร้ายันาดไร้บอบีเคลียร์ไหเนี่ยนี่หมองอ้ะเออเอาข้นก่อนม vẫn vâng, mà ừ. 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 mình... oh, oh, có thể béo xi món món này hết sức học lại món món quái nó sẵn hung tưới bên trong tinh thích nó món quái nó món nó món quái nó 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 món quái nó nó món quái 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 nó กุ้งเต้นคุยติีุ้กอกดุ้งทะเลบริเนอกเขาเห็ดกุ้งว่าเขาเห็ดดูขาคล้ายสบันบราเรียวกันันกุ้งันจิงเใช่หมกุงก็ใช้ซุปออกซิเจนนะเนี่มันะโหดจัดพิปิดกล่องเขาไม่จะได้อยู่ได้กุ้งกัน ก็รู้ตายไม่รด้เป็นีลยตัวเห็นแต่ไม่ยอมเปิดมันก็ไปยึดตันั่นก็จมันอยากแต่ก็มีเข้าเนาะพี่น้องปาปากระแด่ปาหญ่เลยปูมันกก่งยี่ร่มหรอเนาะบีบเอาไปอีสานซะเอาไปเก่าอีกตัวเนาะปลาดู๊กีนา ว่าคอยปัญด้วคอยเห็นปุไปอยู่บ่เอาวิธีเก่าเนาะมันสีรษะน้ำเอาเนาะราวว่าเข้ารายควรทเ้ยิ้มมอกจิาจับกน่เเลยตามกระจับมันีไป ไปรถไปหรือเอป,ล,ปล่า <c oughs> โอ้ไปจำปลาโคไปี่อขึ้นนถือยนะูบไ,ได้พี่น้องเอ้ยบาทนะอโอ้จำหททททเวก่ถถือปนไดนน้องเก็บบาที่สานถือปนไดเอ้าเอ้าจุ๊ซาใ่ อันนี้โอกาสกล่องมือเดไดอะไปนอนข้าเหรือยากก่อนเนาะเดี๋ยวเราอนต่อไปก่อนมีหรือนปล่ามาไม่ค่อยสูงขนาดนี้ชั่วถอ่นชัีวถิ่นคุณหันหน้าดนะ มเอสนไม่ได้ไปสอนวเนาะปกิไปแถวนไปเนอวปตยาาไปอนงานโกกั้นรหาัปีสาม็นุกข่าหอเก้าคืนเล้วง่น้ออไรตอนไปสอนท่าหอนี้ว่าด็จมงกลมันขอยางนี้เป็นเกเป็นเกโยมมันแค่มนขอมันเห็นมงาน มันข้ก่หยาน่นอนคือเนาะเงี้ยถึงคือประยัดลงว่าหยาดคกิดไปกกาคิดว่าุไมเะอัมาสิไปพอดีแล้วก็ภานตัวบางุมง่ขาเป็นบะคะไม่้จัจกะไบมาหรือวั้งุ้นเป็นบะค่ะเพามีจบาหมู่ขาเป็นบะหยามี้า เราทันใหญ่ต่อเด็กที่ด้านน้อยหนุ่มจะพี่น้องจะเบื่อเบื่อมากเบื่อหน่อยเลยเดี๋ยวฝากเบื่อคนด้วยวันนี้ก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะท่านผู้ชม จะได้เงินขึ <s <s <sk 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 ้นร่องคลิปมงร่ลงคลิปคลิปเห็ดคึมเห็ดบหา่นอสวนหนึ่งฮะดกเนาะสวงหนึ่งร่องคลิปไปจะรับฟังหน้องมีคลิปหมอนมดูเนาะว่เก่อยเลยนะจ๊มมาแล้วเลยมาเพ ก็ไปกินแบบกินหอยนะวาชีวิตบอลอันนี้นะคือสงบาทบาทหนึงเลยสองบาทตัดต่อแบบมีอีกตวก่อนแบบใ้วหอด้วยโดด้โดดแล้วโอเคผมผู้โอ้ยมาไล่ก็มึงยังยังสอนทำนี่มึงยังยังองใจเด้งเน็่เนี่โอ้าอย่งนั้ชาติถึงป่าพนเย เออาอันนี้เขามหมอนะสุี่เวน่มองมาใสยังไงีัวต้นเขาใส่อยู่ด้วยเขากม่มองเลยเขาไปอใส่มอไปเขาใส่ถือตัวเขาถือมได้ลาย้มี้สามตัวน่าอ้ยบปหาน่ะสุน่าอุ้เนาะปลาไุกออย้ยมีปลาอีกบอเบเฝาเด้อปลาตกไมันาข้นเงอีโด มันโตแบบใหญ่ไหมนี่ดิไฟน้องคู่กันโค้งเลยมั้ยบางอย่านี่มันติดออกงออ้ยได้แย้ยอันนั้นมันมันไม่หินเด้เอ้ยมันสอนเด้ระวังมันเต็มออกเด้งี้งี้เราซูจิฮวามันไหวมันติดปลาตะไทรเนาะมีอีกประจักเดียวเด้อปลาตะไทรเขาเอิอดปลาตะไทรอย่ามันเต็มออกโตแบบใหญ่หนึ่งเนาะเขาเอิอดปลาตะไทรนิดน้อยกูพี่น้องปลาตัวนี้น้อยก็ไล่ลายมองมองเขามาเต็มหัวเงี้ยอันนอาปบิดจิ๊กไป มันต้องมองกาะมองสีโดมจังอมังงยร้านมับบี่นั่ไงนี่เอาทิ้งนะมองง่ร้านมันกะบมง่มันกับบถีราตาหน่อยมันสะร้ายกเสียมาใส่อีกอ่มือเอ็นกระดิ่ไปเยอะปะโดมาใส่อันนั้น่ะมันไปเยอะบ่กูตาคื้บปตีเอาด้วย มันติดอยู่ในเต็มอยู่ดปาแ่ยนเก็บเอาปน่เรีกว่ากุมแต่ป่ากุ้งอะไรนนีสอนย่บอาบัุดท้ายแล้วเากขึ้นพี่น้องจำนีดก็ได้พกก้อยได้เนาะมึงจะกดาวขึ้นเลยหมเนายโดนตายจิ ่ไปเกันกับเอ่มื่อได้เจอกันกับเอซีได้กันอยู่รอกันหมอมาเอาขึ้นมาเก็บเอาหินออเนยนอนเอ๊ะบานเทาาเนาะิเอามาเก็บอองไงเอ๊ะ ถ้าอยงขี <c oughs> <BACK G TA> um ้นมาลายเป็นตลาดกินถเนาะากินกรไรเนี่ยเอามืกินกไรบุดเอามาลาบนมาเอาไปลาบะกโอ้กุ้งตัวมใหญ่มใหญ่กุ้มนันกับถือลายอยู่เนาะตวลานันปนกับเต่าเอามันบด่ะัเราเอาบดกินักเต็มาแดดแดดอยู่เก็บตอาตามสิได้แล้วอันนีุ้ก นขินมาเองม,มาโลนนะข้าวไร่ผมมันเด,ดือดเนี่ยพี่นอ้องเลยใสน้ำลายลายขัดลายข้าวตดินเป็นข้าวท่านมาศาสตร์พี่น้องกิไนได้

ที่ท่านจะสอนท่านสอนไปเป็นยอมเป็นยอมมาที่ชายแล้วท่านะตื่นเลยถ้าเบิ่งกันมาสิตืดดื้อบอดตืดสอนใกล้เต๋อแล้วเพราะว่าบ่อนี้ตืดตืดบอดตืดแต่ที่สำคัญน้องน้องบ่อนี้มันบน่มีเข้าเนาะบ่คือที่ท่าสอนท่านมาท่านมีเข้าบ่อนมันเป็นหาเาข้าไม่ขึ้นเต็ม เต <Get S 1> ้นเหรอเคลื่็น oh, ย่ปลาจับตาไงข้างในจะประสบตำหนาเกิดตำหนาน่ะแต่แวพี่น้องเรอวปลาอยู่งนหาเนาะอ๋อคือบ่ใส่มองแทนนำังเนาะใส่มองแทนนำผังเือจุดสุมันขอว่ามันเป็นน้ำเนลายนปลามันจะสลายนี่แหละเนาะปลาไม่อยู่ ใส่ม้อใส่หางุ่กขาไเลยมัเต็ยับจะถึงท่ามึน่ามเสื้อเดียวบปีเอายางๆเดต็มโอ้อดาปลาบางใหญ่เนาะมันได้ินเน้อแลเอ ผมอ่ะอืมสต่แหลกแตกจะป้นักสรงสันมนี้แักมาหาคู่ถึนี่ว่าจะถ่ายกีรอบนี่เว้นแถวคู่ถงนีนะคู่ถึบา អ្ហ៎អើអានិកង្កណៃណៃយ៉ងវីដូក៏បោវាចេះទឹកណៃចេះទឹកណៃបើចេះណៃចេះចឹងទៅចេះតែណៃបើចេះអូចេះតណៃមីតាំងតើថើកុកជុកអស់បើកុកដោជុកជុកជុក ก็จบพอหายบีกันเนี no? No, no, no. No, no, no ้ยมีบ่าสะสายกแ้วกำลังฝั่งเถอไปบาบอมีเท่าพี่เนาะเยวกันไม่คิดแล้วเนาะค่ะเจนี้มันมีเท่าไรเชื่อหนาเาจไปสอนกันห้ามาสอนเาจปสอนทานเขาจะจืดจะเส่อเดียวเนาะพี่เนาะสอนท่าบ้านเนาะแื่บบท่าบนเ่้น

กื่พี่น้องเลยซาไซบอบบี้เห็นปุ่มอยู่บนนหน่อยนั่นกันือเนาะพี่น้องคันบอเห็นบอลได้ก็อปเด้ออู้พี่ไปดกมันสีมันเหอนนอโอโหเก็เอะน่ารูเก็บเอาติกเัสีแนี้ขี้กมันตุกติกอยู่อ้าวุถิมมาได้งไหนเก็บเอา

ฟาตังโตเอ้ยือใบเติบเนาะพี่น้องเนาะตั้งใจอันนีตาโบกงเนี้ยนาโบกสิเราจะนกับคลิปนี้เจะวเซงีเนาะเขาจะเอากุ้งไปก่อยเนาะพี่น้องจะเจอกันคลิปหนาเด้อไปเอาสุไปก่อยกุ้งก่อนมาเนาะเอาเห็นง ได้ได้บะพนาโปกยืนสอนในนีได้แล้บ้มันพอมีอยู่พอมีอยู่เนาะมึงอยากตาติดมังไงก็หลุดลุดขอบคุณใน้ายเนาะพี่น้องขอบคุณยับสีที่เขามาต้มคลิปนี้เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย